รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Info Life ที วี กับผมกาก้านวินยาศรี Life ที วี จะมีสาระดีๆอะไรนั้น เดี๋ยวกาก้าจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับกับ Info Life ที วี
อินฟอร์ไลท์
หลังจากที่กาก้าขับรถวนมาวนไปหลายที่ก็ มาเจออเมซอนที่ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสาม ก็ วิ่งรถมารถไปแต่ไม่มีน้ำไม่มีน้ำในรถ ก็เลยเจออเมซอนก็เลยแวะที่อเมซอน ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสามไปดูกันว่าผมจะกินอะไรที่อเมซอนแต่ที่แน่ๆอเมซอนแห่งนี้ แววๆมาว่าเป็นร้านของรุ่นพี่หรือว่าพี่สาวที่น่ารัก ของกาก้านั่นเอง พี่สาวได้มาเปิดอ่าอเมซอนที่นี่ก็ได้ถือโอกาสขับรถผ่านมาที่ตลาดพระรูปห้าลำลูกกาคลองสามใครแวะมานะครับบอกว่ากาก้าแนะนำมา รับรองคนชงฝีมืออร่อยแน่นอนเดี๋ยวไปสั่งน้ำกันดีกว่า
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวเขาบอกต้อง สแกนก่อน โอเค แล้วก็ ตุ้ม ล้างมือนิดนึง ต้องเดินอย่างนี้ไหมเนี่ย
ค่ะรับเป็นเมนูอะไร
<laughs> วันนี้ หิวน้ำคอแห้งก็เลยว่าจะขอเป็น น้ำลิ้นจี่
ได้ค่ะ
ลิ้นจี่หวานหวานเย็นเย็น
เป็นน้ำลิ้นจี่ธรรมดานะคะไม่ใช่ลิ้นจี่ปั่นนะคะหวาน
ๆครับ ลิ้นจี่ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีมีทั้งลิ้นจี่ธรรมดาลิ้นจี่ปั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะมีลิ้นจี่ปั่นด้วยนะคะ
อ๋อวันนี้กาก้าไม่ได้มากินแค่ลิ้นจี่ปั่นนะแต่ว่าวันนี้กินน้ำลิ้นจี่ธรรมดาก่อนแต่ที่แน่ๆที่อเมซอนแห่งนี้ไม่ได้มีแค่กาแฟ
ค่ะ
หรือน้ำต่างๆที่เรามาเลือกซื้อสรรหากันไม่ใช่ว่าผมหิวน้ำไม่จะต้องมาสั่งแต่น้ำอย่างเดียวยังมีขนมหลากหลายที่สำหรับท่านที่มานั่งทานกาแฟที่นี่อาจจะมีเด็กๆมาด้วยหรือผู้สูงอายุมาด้วยก็จะมีขนมเหล่านี้แล้วก็น้ำต่างๆที่รองรับให้กับลูกค้าที่มาที่นี่บางท่านอาจจะมาทานกาแฟอย่างเดียวหรือบางท่านอาจจะมานั่งกินขนมอย่างเดียวที่นี่ก็มีให้เลือกหลายอย่างแต่กาก้า ชอบน้ำลิ้นจี่วันนี้คอแห้งก็เลยขอเลือกเป็นน้ำลิ้นจี่ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
เออ ครับผม
รายการ เดียวนะคะ ลูกค้า
ครับ
รับขนมทานเพิ่มไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวขอนั่งพักสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาเลือกขนมอีกทีว่าอันไหนที่ ถูกใจ เอ่อจะจะถามว่าพอดีถ้าเกิดเราไม่มีเงินสด
ใช้เป็นสแกน
แล้ว
คิว อาร์ code ก็ได้นะคะใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
เป็นสแกนจ่ายค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะใช้เป็นบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีบัตรเครดิตอ่ะผมมีแต่
ถ้ามีบัตร Blue Card ได้
Blue Card อ่ะ
ได้ค่ะ Blue Card มีคะแนนไหมคะ มีการใช้คะแนนได้ไหมคะคะแนน
อ๋อ Blue Card มีคะแนนด้วย
ได้ค่ะ
ไม่ไม่บัตรประชาชนรูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะบัตรประชาชนไม่ได้
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเป็นเอาเป็นเราวันนี้ก็ถ้าใครไม่ได้พก เงินสดมา ก็ยังมีสแกนได้บัตรรูดได้ที่ที่แน่ๆผมเพิ่งรู้ว่า Amazon สามารถ Blue Card รูดเก็บคะแนนได้ เนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้วันนี้
แล้วก็แลกคะแนนได้ด้วยนะคะหนึ่งร้อยคะแนนได้ยี่สิบบาทนะคะ
โอเคและ หนึ่งร้อยคะแนนยี่สิบบาท ผมมีกี่ร้อยคะแนนยังไม่รู้เลยเอาไว้ที่หลังก่อน
ถ้าใช้เป็น Blue Card ใช่ไหมคะ
อ่าวันนี้ขอเป็นสแกน
ได้ค่ะลูกค้าเป็นสแกนจ่ายนะคะ
เงินก่อน ครับผม
ค่ะ รอ คิว อาร์ code ขึ้นสักครู่นะคะ
ครับ หน้าจอครับสวยไหมครับ
เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีบัตร Blue Card ไหมคะสะสมกัน
อ่า เสียดายอ่ะ
อ๋อ ใช้เป็นบอกเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะบอกเบอร์โทรแล้วกดได้
อ๋อ บอกเบอร์โทรใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
เราต้องกดตรงนี้ฮะ
ใช่ค่ะ กดแป้นดำแล้วก็กด enter นะคะ
โอ้แป้นดำไปกันเถอะ
ใช่ค่ะลูกค้ากดเลย
โอเค
ลูกค้ารอไปเสร็จนะคะรอรับคิวนะคะสักครู่นะคะ
มีครบ โอเค อืมโอเคฮะ
ลูกค้าค่ะ
ที่นี่มีครบทุกอย่าง มาแต่ตัวกับโทรศัพท์กับตังค์นะครับตังค์ในโทรศัพท์พอ ขนมยังไม่รู้จะเลือกอะไรเลยเดี๋ยวขอนั่งสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวช่วงเวลารอเดี๋ยวขอสอบถามลูกค้าที่อยู่ละแวกแถวนี้แล้วก็มานั่ง ทานกาแฟที่นี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อน เอ่อขออนุญาตนะครับเอ่ออยากจะสอบถามนิดนึงคือ มาทานกาแฟที่ร้านตรงนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ้านอยู่แถวนี้อะค่ะก็ส่วนใหญ่จะมาเช้าทานกาแฟบ่ายๆก็จะทานชาค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อ ที่มาสั่งบ่อยๆที่ถูกใจเลยเนี่ยคุณพี่ชอบเป็นกาแฟหรือเป็นน้ำหวานอะไรไหม เป็นพิเศษที่มาที่นี่ฮะ
เอ่อ คือตอนช่วงเช้าอะค่ะก็จะติดกาแฟค่ะก็จะทานอเมริกาโน่เย็น
ครับ อ๋อ
ค่ะแต่พอตอนช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ทานกาแฟแล้วค่ะจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำพวกน้ำหวานบ้าง
อ๋อก็ไม่ได้เจาะจงมาว่าจะไม่ต้องทานกาแฟอย่างเดียว
ค่ะก็ ไม่ไม่ไม่ได้เจาะจงค่ะบางทีนัดเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีทานชาหรือไม่ก็ทานแบบพวกสมูทตี้รวมกับขนมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมผมเห็นขนมมีหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ผมว่าจะไปแอบแอบด้อมๆมองๆอยู่
ค่ะอร่อยดีอร่อยดีค่ะอืมค่ะ
<laughs> ครับ ก็เนี่ย คุณพี่มาทานที่นี่บ่อยๆเขาบอกว่าเห็นว่าที่เนี่ยชงอร่อย
ค่ะ ใช่ค่ะก็รสชาติ ต้องบอกว่าได้มาตรฐานค่ะเข้มข้นได้มาตรฐานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทานก็ยังเป็นรสชาติเดิมอยู่
เออ ที่ เดี๋ยวก่อนที่กาก้าจะได้รับกาแฟเอ้ยไม่ใช่น้ำลิ้นจี่สิสั่งลิ้นจี่ไปจะไปเอากาแฟเขาซะแล้วอยากจะรบกวนคุณพี่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในการที่เกิดผม ไม่ได้ไม่ได้คุ้นทางแถวนี้นะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราอยากจะมาสั่งหรือเขาเรียกอะไรสั่งแก๊ปหรือไลน์แมนอะไรพวกเนี้ยอย่างสมมติช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด
ค่ะ ค่ะ
ที่หลายๆท่านอาจจะไม่อยากจะออกจากบ้านหรืออากาศร้อน
ค่ะ
วิธีการสั่งคุณพี่ปกติเนี่ย ได้สั่งแบบแก๊ปหรือไลน์แมนไหมฮะ
คือบางวันนะคะจะไม่ได้ออกจากบ้านก็จะใช้วิธีเอ่อสั่งผ่านทาง
อ๋อครับ
Delivery ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Man Grab หรือว่าเอ่อ Shopee อะค่ะ Shopee Food ซึ่งบางทีเราก็เลือกราคาส่งที่มันถูกๆอะค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นของเอ่อ Delivery นี้เราก็เลือกสั่งที่อาจจะเป็น
ครับ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
Grab บ้าง
ครับ
นะคะ Shopee Food บ้างหรือว่า ไลน์ Man บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับต้องต้องเข้าไปบอกเขายังไงฮะสาขาอะไรยังไงฮะ
คือ ค่ะก็เป็นในนี่เลยค่ะก็ search เอ่อคาเฟ่อเมซอนค่ะสาขาตลาดพระรูปห้าก็จะเจอค่ะ
ครับ สาขาตลาดพระรูปห้าอ่ะฮะ
ค่ะก็จะเจอแล้วเราก็ไปดูว่าถ้าเราสั่งอันนี้เอ่อของ Delivery ยี่ห้อไหนค่าส่งถูกในช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
เราก็จะเลือกอันนั้นให้ให้ไปส่งที่บ้านค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมมาทางลำลูกกา
ค่ะ
มาทางลำลูกการู้สึกจะเลี้ยวข้ามคลอง ขาขาไปลำลูกกาข้ามคลองสะพานมาปุ๊บจะซอยลำลูกกาเอ่อคลองสาม
คลองสาม
คลองสามซ้ายมือก็เลี้ยวเข้ามาเลยก็วิ่งตรงตามทางมาที่ตลาดพระรูปห้าอ่าอเมซอนก็จะอยู่ข้างๆตลาดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะจริงๆตรงเนี้ยค่ะมันมาได้หลายเส้นทางมาก
อ่าฮะ
สะดวกที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ search ใน Google Map ค่ะ
ครับ
นะคะว่าเป็นคาเฟ่อเมซอนสาขาตลาดพระรูปห้า ก็สามารถมาถึงตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเส้นทางนี้มาได้เยอะมากค่ะ
ก็
มาจากทาง
อ๋อมัน ไปออกออกได้หลายทาง
ใช่ค่ะทางลำลูกกาคลองสามบางทีมาจากทางด้านหลังบางทีมาจากทางสายไหมอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้หลายทางเลย
ได้หลายทางค่ะ
อืม
คือใครสะดวกตรงไหนเนี่ย search จาก Google Map อะค่ะก็จะง่ายสุด
ครับสะดวกสะดวกสุดเลยก็ดูเส้นทางก่อนที่จะมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ผมก็ดู Google Map มา <laughs> ก็อยากจะฝากท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงครับว่า ฝากร้าน พี่สาวสุดน่ารักของกาก้าด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกาก้าก็อยากจะขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยที่ให้ข้อมูลกับกาก้าในการที่จะเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของที่นี่ก็
ค่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับคุณพี่สุดที่รักของกาก้าเองครับ เก้าสิบเก้าลิ้นจี่เย็นตอนนี้อากาศเย็นๆ
มีเครื่องดื่มนะ
อันนี้คือสายคล้องแมสสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนของกาก้านะครับที่มาสั่งอเมซอนที่ร้านพระรูปห้าแห่งนี้ บอกได้เลยครับว่า มาดูมาจากรายการของกาก้าหรือกาก้าอะไรสักอย่างก็ได้บอกบอกทางคุณพี่รับออเดอร์ท่านก็จะได้รับสายคล้องแมสอันนี้ไปหนึ่งอันยี่สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับ อ่ายี่สิบท่านแรกที่จะได้สายคล้องแมสอันนี้ไปวันนี้ผมขโมยไปก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ อุ้ย แล้วก็สองอันเอาไปฝาก ที่ทำงาน ก็ สำหรับลูกค้าที่จะมา อเมซอนแห่งนี้อย่าลืมครับจากกาก้าแฟนคลับกาก้า สบายสบายรับง่ายๆสายคล้องแมสไปกันดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งชิม ลิ้นจี่
ตอบโจทย์ทุกด้านการใช้ชีวิต สตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์ผ่านแอป Ford Pass หน้าจอสัมผัส สิบสอง นิ้ว Ford Ranger Wildtrak Generation ใหม่ กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า
ฮัลโหล เอ็ม จี ขอเส้นทางไปซีเคร็ตบาร์
สู่จุดหมายอย่างมั่นใจ เอ อาร์ Navigation ระบบนำทางอัจฉริยะ แม่นยำในทุกเส้นทาง New เอ็ม จี เอช เอส Refinement อีกขั้นของคุณค่านำหน้าในแบบคุณ
ช่วง เทสคาร์
ครับวันนี้กาก้าก็อยู่กับ New Nissan Kicks ใหม่ล่าสุดบอกได้ว่าเป็น New ที่เจนใหม่ของตัว Kicks เป็น อี วี ของ Kicks เลยอ่าเป็น Nissan Kicks e-Power ที่ใช้เครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ในการขับเคลื่อน ล้อไม่ใช่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนโดยตรงเพราะว่าตัวเครื่องยนต์นั้นจะใช้สำหรับ ปั่นกระแสไฟเท่านั้นล่าสุดมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแล้วก็บางส่วน ภายในของ Nissan Kicks ตัวใหม่นี่ก็ อ่าที่ปรับปรุงมาใหม่ก็คือตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็แผงประตูทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวคอนโซลกลาง ที่เขาเมื่อก่อนของเดิมเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ พลาสติกพลาสติกที่เป็นทำเป็น เหมือนอ่ารูปหนังคล้ายๆหนังอ่ะเป็นพลาสติกที่เนื้อเนื้อแข็งกว่าแต่ตอนนี้คลิกตัวใหม่เขาเพิ่มความนุ่มนวลให้กับภายในของคลิกเพราะว่า เป็น อะไรวะ นุ่มนวลสำหรับคอนโซลภายในแล้วก็แผงประตูแล้วก็คอนโซลกลางจะเพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นเพิ่มความหรูหรามากขึ้นแล้วจะเป็นสเปคภายในแบบเนี้ย จะเป็นสเปคเฉพาะของเมืองไทยเท่านั้นที่เป็นสเปค ภายในที่เป็นความมีหนังนุ่ม เพิ่มความจับสบายมือมากขึ้นแล้วก็คอนโซลกลางก็จะเพิ่มความสูงของคอนโซลกลางมากขึ้น เพื่อที่จะให้ในการปรับเลื่อนเกียร์ได้ง่ายขึ้น แล้วโดยเวลาที่เราวางของวางอะไรเงี้ย ตัวคอนโซลกลางนี่จะสูงแล้วก็ทำให้เรา วางแขนเท้าแขนได้ได้สบายมากขึ้น รวมไปถึงตัว ด้ามเกียร์หรือไอ้ที่เข้าเกียร์ที่เราเห็นเมื่อสมัยก่อนก็จะเป็นคันโยกมาโยกไปโยกไปแล้วก็โยกมาแต่พอตอนนี้นิสสันคลิกตัวใหม่จะเป็นแบบแค่ปุ่มเล็กๆสำหรับเลื่อนไปเลื่อนมาใช้นิ้วสัมผัสเบาๆเลื่อนไปเลื่อนมาก็สะดวกสบายแล้วก็ ลดพื้นที่ให้ใช้งานได้มากขึ้นไม่เกะกะสำหรับ วางของหรือมือไม้จะไปทำอะไรยังไงอ่าก็ลดพื้นที่ตรงนี้ให้มากขึ้นส่วนตัว เบรกมือก็เปลี่ยนตำแหน่งจากของเดิมก็จะอยู่ตรงกลางๆหน่อยพอเป็น New Kicks ขึ้นมาก็จะย้ายมาอยู่ตรงที่ ด้านหน้าของคอนโซลนิดนึงเพราะว่า บางท่าน ที่จะใช้เบรกมือ ก็จะมองหาจะได้ไม่ต้องก้มแล้วก็มือก็จะได้ไม่มาด้านหลังมากเกินไปจะเอาง่ายๆว่าสบายมากขึ้นสำหรับการใช้เบรกมือก็จะอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้า ส่วนที่วางแก้ว เพิ่มขนาด ที่วางแก้วเนี่ยเพิ่มขนาดใหญ่ลึกขึ้น สำหรับคนที่ชอบ ทานกาแฟที่กินแบบแก้วบิ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งแก้วไม่พอต้องแบบเบิ้ลสองแก้วแต่สำหรับ New Kicks บอกได้เลยครับ ไม่ต้องเบิ้ลสองแก้วครับสั่งได้เลยบิ๊กหนึ่งแก้วเอามาวางไว้ตรง คอนโซลกลางแก้วใหญ่แค่ไหน ลงได้แน่นอน เพราะว่าช่องเขา ใหญ่มากขึ้น ส่วน หน้าจอสัมผัส พวงมาลัยสามก้านที่มีฟังก์ชันซ้ายขวาก็ยังคง ใช้งานเหมือนเดิมอยู่ ความแตกต่างของภายในก็จะมีประมาณนี้ ความเงียบของภายในก็เงียบเพราะว่าเป็น อี วี อี วี ที่เขาใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อน แล้วก็จะมีเรื่องระบบเบรกอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ อชอบนะถามว่าชอบไม่ชอบสำหรับคนใช้รถในเมืองหรือรถติดติดที่จะต้องคอยขยับเบรกขยับขยับทีละนิดทีละนิดหรือว่าต้องเอา ติดไฟแดงก็ต้องเอาเท้าแช่ไว้ที่เบรกตลอดเวลาแต่สำหรับ New Click ไม่ต้องแล้วครับพัฒนาการขึ้นมา เหมาะสำหรับ เมืองไทย ที่จะ ใช้กับในเมืองรถติดๆเขาก็จะสมมุติเราขับมา ขับมาปกติครับพอเจอไฟแดง พอมาเจอไฟแดงปุ๊บ เราก็เหยียบเบรก อ่าเหยียบเบรกแช่ไว้ที่รถติดไฟแดงในรถติดๆที่จอดหยุดนิ่งนะครับกรณีจอดหยุดนิ่งให้เราเหยียบเบรก อ่าเน้นไปที่เบรกแรงนิดนึงเพื่อให้รถหยุดนิ่งแล้วเราก็ปล่อยเท้าออกจากเบรก ปกตินะครับรถก็จะไม่วิ่งเพราะว่าเขายังคงเบรกให้เราอยู่ ส่วนเรายกเท้าออกไฟเบรกก็ยังติดอยู่ เขาจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อเราเริ่มแตะคันเร่งเขาก็จะปล่อยเบรกแล้วก็เราก็ขับใช้งานได้ปกติก็นี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีของนิสสันคลิกตัวนี้เพราะว่า บางทีเราใช้งานรถติดๆเราไปเทศกาล หรือติดไฟแดงฝนตก เอาง่ายๆรถติดนะครับ ก็จะเมื่อยเท้าที่เราต้องคอยแช่เบรกไว้ตลอดเวลาแต่คลิกไม่ต้องครับเรากดเน้นๆลงไปตอนที่รถหยุดนิ่งแล้วกดเน้นลงไปนิดนึงแล้วเราก็ปล่อยเท้าออกรถก็จะไม่ขยับเขาก็จะเบรกคงเบรกไว้ให้เราอยู่ เบรกเขาจะปล่อยออกก็ต่อเมื่อเราเริ่มแตะคันเร่ง เขาก็จะปล่อยเบรกออกเราก็ขับใช้งานได้ปกติเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายสำหรับการขับขี่ใช้ในเมือง เป็นการพัฒนา อีกอีกหนึ่ง หนึ่งแบบหนึ่งพัฒนาการของนิสสันเลยที่พัฒนามาให้สำหรับใช้งานในเมืองไทย คนที่เลือกมองหารถที่เป็นแบบ อี วี e-power อยู่เนี่ย ก็นิสสันผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองจริงๆใช้รถชีวิตประจำวันในเมืองจริงๆจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็ ความนุ่มเงียบสบายการยึดเกาะถนน รวมไปถึงการใช้งานที่ตัวเครื่องยนต์หรือเอ่อตัวมอเตอร์ในการใช้งานที่เราขับเคลื่อนไปแล้ววิ่งไปแล้วพอเรายกคันเร่งตัวมอเตอร์เขาก็จะทำการ engine brake หรือหน่วงเบรกให้เรา ซึ่งความหน่วงเบรกของเขานั้นไม่ได้เบรกแบบ แบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเบรกแรงหรือกระชากหรือว่าหัวทิ่มเขาจะเบรกนุ่มนวลหน่วงให้เหมือนมีหน่วงเบาๆสำหรับในการที่หยุดรถโดยที่เราไม่ต้องไป เหยียบเบรกเลย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างสำหรับ คนที่ใช้รถแบบอยากใช้รถสบายๆก็ลองดูนิสสันคลิกดูแต่ส่วนผมได้ทดสอบได้ทดขับทดลองขับแล้วเนี่ย ผมก็ชอบนะสำหรับนิสสันคลิก เพราะว่าเขาเงียบนุ่มสบายเรื่องความแรง สำหรับ body เท่านี้แรงม้าหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากับแรงบิดสองร้อยแปดสิบ ก็เอาเรื่อง ใช้งานคล่องเดี๋ยว ต้องไปดูที่โชว์รูม ไปดูรายละเอียดสำหรับการที่จะพูดคุยเรื่องการซื้อรถแต่ละรุ่นก็ลองไปเลือกนิสสันคลิกดู และท่านจะติดใจ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ Honda ก็ได้นำยนตกรรมหลากหลายรุ่นมาจัดแสดง แต่ไฮไลท์ก็คือรถที่อยู่บนเวทีตอนนี้นะคะ เป็น Honda บี อาร์ วี ใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวแล้วก็ประกาศราคา แล้วก็จัดแสดงโชว์ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ Honda บี อาร์ วี ใหม่เป็น เอส ยู วี Subcompact ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งถือว่าสมรรถนะแรงเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda ที่ให้มาในทุกรุ่นย่อยด้วยนะคะ Honda ครั้งนี้เนี่ยนำ บี อาร์ วี ใหม่โดยผสานคุณค่าของรถ เอส ยู วี ที่ให้ความแกร่งสไตล์ แล้วก็รูปลักษณ์ที่แข็งแรงขึ้น สปอร์ตขึ้น บวกกับคุณค่าของ เอ็ม พี วี ก็คือภายในที่เรามีเบาะที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่ เอ่อ เบาะที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ให้ความสะดวกสบายกว้างขวาง แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ความสะดวกสบายมากมายเลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ยลูกค้าที่สนใจนะคะ เราขอมอบแคมเปญพิเศษให้นะคะ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบัตรน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท พร้อมค่าแรงเช็คระยะนะคะ สอง ปี หก เดือน หรือว่า ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งสำหรับลูกค้าที่สนใจจองแล้วก็รับรถภายในเดือนกันยานี้นะคะ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของ บี อาร์ วี นะคะ แต่ว่าในบูธ Honda เนี่ยยังมีอีกหลายๆยนตกรรม ถ้าเกิดใครชื่นชอบรถในกลุ่มไฮบริดนะคะ เราก็มีรถ อี เอช อี วี ที่เรามีตั้งแต่ Accord Civic เอช อาร์ วี แล้วก็ City ด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครชอบความแรงในรถเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมรถภายในบูธ Honda ในงาน Big ได้นะคะ แล้วก็เราอยากให้ทุกคนไปทดลองขับรถยนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจองขับรถยนต์ตอนนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศก็จะมีของขวัญพิเศษให้ด้วยนะคะ ก็อยากที่จะให้เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราที่บูธ Honda ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีไซน์แห่งความเป็นผู้นำ คือความเรียบหรูที่ล้ำสมัย New เอ็ม จี เอช เอส Refinement อีกขั้นของคุณค่านำหน้าในแบบคุณ
เอ็ม จี นะครับเรามาเปิดบูธที่งาน Big Motor Sale นะครับครั้งนี้ก็เรามีรถยนต์ไฮไลท์ของเราก็คือตัว วี เอส เอช อี วี นะครับซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่เป็นรถยนต์ไฮบริด รุ่นแรกของ เอ็ม จี นะครับแล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดของเรานะครับในงานนี้ก็อยากจะเชิญ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมรถยนต์ เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี ของเรานะครับซึ่งเป็นรถที่เรียกว่ามีความ สวยงามเรื่องของดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีความสุขสบายรวมถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ไฮบริดของเรานะครับนอกจากนี้นะครับในงานเรามีแคมเปญพิเศษให้กับทุกท่านด้วยแคมเปญ Mega Bonus นะครับคือทุกรุ่นก็ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาชมรถยนต์รุ่นใหม่ของเรารวมถึงรถยนต์รุ่นต่างๆนะครับมาชมและทดสอบรถยนต์ เอ็ม จี ของเราในงาน Big Motor Sale นะครับ สำหรับไฮไลท์ของ วี เอส เอช อี วี นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเรามีจุดเด่นด้วยกันเนี่ยสี่เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับรถยนต์รุ่นนี้ก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยนะครับตั้งแต่ภายนอกนะครับเป็นแบบ Electrify and Matrix Grille ด้านด้านในก็เป็น Dual Screen Cockpit นะครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้ ดีไซน์ของจอขนาดใหญ่ในห้องโดยสาร นอกเหนือจาก เรื่องของดีไซน์แล้วก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนะครับรถยนต์รุ่นนี้ก็มีความกว้างโปร่งนะครับ Panoramic Sunroof นะครับก็เรียกว่าให้อรรถประโยชน์ในการใช้สอยเนี่ยค่อนข้างดี เรื่องเทคโนโลยีนะครับ จอของรถยนต์รุ่นนี้เราเนี่ยเป็นแบบ Dual Screen นะครับเรียกว่ามีสกรีนที่มีความโดดเด่นสามารถที่จะตรวจดูการใช้งานของรถเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Navigation เนี่ยเราสามารถที่จะดึงแผนที่เนี่ยมาไว้ จอ หน้าคนขับได้ก็ทำให้รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยมีความเรียกว่าโดดเด่นมากๆนะเกียร์เป็นแบบเรียกว่า electric shift นะครับเป็นเกียร์แบบชิฟไฟฟ้านะครับเรียกว่าเป็นรถยนต์ไฮเทคเหมาะกับ ยุคสมัยใหม่ สมรรถนะของรถยนต์รุ่นนี้ก็เน้นในเรื่องของรถยนต์เครื่องไฮบริดที่มีสมรรถนะสูงนะครับให้แรงม้ามากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะครับอัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยในระดับ เก้า วินาทีนะเป็นรถที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่สนุกมากๆนะครับให้ความคุ้มค่าสูงนะครับก็อยากจะเรียกว่าเชิญชวนให้มา สัมผัส รถยนต์รุ่นนี้จริงๆกันที่งานนะครับแล้วก็มาทดสอบสมรรถนะ เชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมาชมนะครับรถยนต์ เอ็ม จี ของเราทุกรุ่นนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือไฮไลท์ก็คือ วี เอส เอช อี วี นะครับแล้วก็รถยนต์ทุกรุ่นของเราก็มีแคมเปญ Mega Bonus นะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ถูกไหมยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับมาชมกันนะครับมาสัมผัสรถยนต์ทุกรุ่นของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ Mazda เปิดตัวรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่นะครับเป็นรถ flagship ของ Mazda นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะครับแล้วก็มีการปรับอัปเกรดนะครับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับรวมถึงตัวเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยนะครับ กับทั้ง ห้า รุ่นย่อยของ Mazda New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ไฮไลท์ของ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนดีไซน์แล้วเนี่ยเรายังมีการนำเสนอนะครับ Layout ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda นะครับ ซี เอ็กซ์ แปด เองอย่างที่ท่านทุกท่านอาจจะทราบดีนะครับเราเป็นรถ crossover เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับขนาด หก และ เจ็ด ที่นั่งนะครับเป็นลักษณะของ สาม แถว Premium Crossover เอส ยู วี นะครับในส่วนของ Layout ที่นั่งเองเนี่ยใน สาม แถวเนี่ยเรามีให้เลือกทั้งสิ้น สาม Layout ด้วยกันนะครับ Layout แรกคือเรื่องของ Layout เจ็ด ที่นั่งปกตินะครับเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะครับ Layout ที่สองเนี่ยเป็น Layout หก ที่นั่ง แบบ สาม แถวนะครับซึ่งมี walk through center walk through นะครับสามารถเดินผ่านช่วง ระหว่างที่นั่งแถว สอง ตรงกลางได้นะครับแล้วก็ Layout สุดท้ายเป็น Layout แบบใหม่เช่นกันนะครับเป็น Layout หก ที่นั่งแบบ captain seat เป็น power คือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับก็จะเป็น Layout ทั้ง สาม Layout ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับที่เรานำมานำเสนอนะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกนะครับให้กับลูกค้านะครับกลุ่มครอบครัวขยายนะครับที่มีความต้องการในการใช้พื้นที่ในห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับทั้งในเรื่องของการโดยสารนะครับในผู้โดยสารตั้งแต่ หกถึงเจ็ด ที่นั่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขนสัมภาระเองก็ตามนะครับ ใน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่นะครับเราได้มีแนวคิดของการสื่อสารการตลาดนะครับเราใช้คำว่า the precious moment together นะครับคือการที่ครอบครัวสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับอย่างอิสระร่วมกันนะครับสามารถทำกิจกรรม ในไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายผ่านรถ Family Crossover เอส ยู วี นะครับ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ของการสื่อสารการตลาดนะครับให้ทุกๆคนสามารถที่จะใช้เวลาและมีกิจกรรมร่วมกันกับทั้งครอบครัวครับ เรียนนะครับตอนนำเสนอนะครับรถในกลุ่มของ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ในบ้านเราเนี่ยใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดเองก็ตามนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เป็น segment ที่มีการเติบโตนะครับมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อนะครับแล้วก็ เป้าหมายของเราเองเนี่ยเราต้องการที่จะให้ ซี เอ็กซ์ แปด เป็นรถอันดับหนึ่งในกลุ่มของ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับด้วยทางเลือกของเทคโนโลยีที่เรียนไปแล้วนะครับทั้งในเรื่องของการ นำเสนอสิ่งใหม่ๆกับตัว New Mazda New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ตัวนี้นะครับและในเรื่องของกลยุทธ์ของเรื่องราคาเองก็ตามนะครับเราก็ตั้งเป้าที่จะเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่พัฒนาบนพื้นฐานของรถยนต์นั่งนะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งของ segment นี้ครับ
ลูกค้าโดยปกติ
ในส่วนของกำลังการผลิตตอนนี้เริ่มจะคลี่คลายนะครับ เริ่มจะกลับสู่สภาพสภาวะปกตินะครับ ก็จะทยอยผลิต ส่งมอบได้นะครับ มีรถจำหน่าย มีรถส่งมอบได้พร้อมพร้อมครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เชิญนะครับ ลูกค้าที่สนใจทุกท่านนะครับ กับ New Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ The Precious Moment Together นะครับ ที่ โชว์รูม Mazda ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โชว์รูมทั่วประเทศครับ